ใส่ถุงมาขี้กระเดือนก็ได้
เป็นทุกอย่างมันยังจับง่าย เดี๋ยวก็ติ๊กเลยก็ติ๊กมัน
น้ำเดือดอยู่บ่ล่ะ นี่
น้ำน้ำ
โอ้
เป็นหวานเนื้อปลา
<laughs> ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ ถ้าข้างมันก็เลิกอยู่บ่ ถ้าข้างมันวะ
ข้าง
ข้างนี้ดิ ร้อนบ่ตัวนี้ เลิกจะได้ขี้กระติกเหมือน <laughs> ตะกี้คือมีเห็นเลิก บ่
ก็ได้ข้ามมาข้ามมาหลาย
โอ้ น้ำตัวนี้มานี่บ่ มีเฮาซ้ำบ่
พี่สิกินเม็ด
โอ้ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
หมาได้ตัวผู้มาแล้วตัวซ้ำหลุดเนี่ย
น้องตอนนั้นอ้วนแล้วแม่นบ่
อ้วนเลย
มันเลิกพี่บ่วะเนี่ย โอ้ลงเข้าไปในบ่ มันโตนเปลี่ยนหม้องโตน
มีอย่างเด้อบ่มีเบิ่งลบ ให้สั่ง
ไปไกลบ่ โอ้ยเย็นเด้
ก็ยังได้แต่รอดนะผมนี่วะ
เอาไปก็ต้องมาเป็นน้อยๆแม่นบ่
อืม น้อยเธอเลยแห่งดี
เอา
ปลารถ
โอ้เสือปลารดปลาน้อย
เบ็ดใหญ่เลยมีอยู่อันนี้คือ
มีเห่าบ่
เป็นเลยนะ
เสือดิปลารด ตื้ออยู่นี่ <laughs> ปลดในเรื่องบัดนี้
เลื่อนเข้าไป
โอ้ห้องสูงก่อนวะ
อืม
ว่าจับมันเลยโด
นี่
เอ้า
หักซ้ำเบ็ด
<laughs> ห่วย
โอ้เบ็ดห้องเบ็ดมีที่ท้ายไปเนาะเบ็ดเก่า
เบ็ดเก่าวะ โอ้ปลดติยามนี้
นี่ม่วงมันเลย
โอ้ สิล่ะ ทำทำไปเบิ่งก่อนซะนะ
มันมีเล็กแล้ว
มันตัวนี้ที่สัน
มันโตนมาหลัดมานี่นะ
อันดิปลาเปิ้นนี่
เอา
โอ้ เสือ <laughs> หาหน่อยเถอะนั่นนี่ โอ
เอาหน่อยเล้ยถือดี
โอ้ นี่มักอีจอยแล้วสันนั่นนี่ อ่ะปลดแล้ววะนะ
ปวดเลยดิ
เอาไวแท้
เอ้า นี่หน่อยหนึ่งไปเนาะ โอ้ยสิว่าแล้วป่า
เฮ็ดเลย ฮะ
แล้วผมเป็นลงกันนะ
เอ้ยเห็นดอสิไปลง YouTube อันนั้นนี่
นะ
อืม อี
ป่าป่าว่าจะน้อยนี่
<laughs> เดี๋ยวสิแชร์ไป Facebook อยู่ เสือถืออีบ่ตัวนี้ นี่
สลด
ปลดตัวนี้ก็ได้ว้า มันดีตัวนี้
โอ้หลุดก่อนจะเนาะ
แต่เสืออยู่ในนี้ก็ได้ อือ
ลงไปเพื่อไปเกาะอยู่พุ่นบ่บาน
กาปูปุลันเอ้า หลุดละ
หึหลุดแล้วบ่
อืม
มาในเบ็ดปลาขาบะ
แย่งมาให้เนาะอ้าวได้หัน <laughs> อยู่น้ำเนี่ย
เดินลงบ่
<laughs>
ตอนนี้มาบ่เด้อ
เดี๋ยวนี่เสียงก็เอ็มมาละ
เอ็มเอ็มมา
อืม เหลือแล้วพอเจอหญ้าเพิ่นอยู่
โอ้
โอ้เพิ่นนำบ่ได้นี่
นั่นนี่มันของนั่นมานี่นะ
โอ้
คือซ้ำตัวนี้เอ้า
ถือว่าอ้าวถืออยู่นี่ปรากฏน้อย โอ้ถือดีอยู่เว้ย <laughs>
บ่ได้เชื่อโลดบ่ได้
ได้หยัง
อ่าน
หยังก็สิบ่ได้ดิตกใหญ่หนึงพุ่นน่ะ น้ำทาง
น้ำ น้ำเปิดแล้วแหละไป
ฮะบ่รู้นี่
เปิดละอืม จะพูน
เนี่ยแต่อยู่น้องบ่บัดนี้
โหหันละหันมองเงามองเหี่ยวหัน อืม นอนเงาเหี่ยวตัวนั้นทางล่างน่ะ เออ
มันหัวว่ามึง
มันไล่เพิ่นเด้มันอ้อบ่พร้อมหั่น
มาบ่แล้วมันโหมา
บ่
ไปเบิ่งก่อนนะเงามังเหี่ยวค่อยเย็บลงมันอยู่อยู่บ่หัน
โอ้ยเย็นเด้เฮ้
เขาจะถือไปบ้าน
<laughs>
ตามแล้วเขาจะถือให้
ลอยเพิ่มมันเลิกเด้มันตื้นๆเด้ หัวตื้นซะบ่เงี้ยเพียงคอพุ่นน่ะปูมันก็ขี้กระติกว่ะ
ยืนดีๆดูพ่อ
นี่ดิ
น่ะบ่เห็นเพียงข้อสั่ง
เอ้า มึงลงมามึงเพียงโคมึงพุ่นแหละ เว้ยอย่าดิ้นเขา เอ้ยอย่าดิ้นเขา
ยาสงกรานต์ไปเดินน้ำคลองก็ได้
เฮ้ยตกกันแล้ว
ไป
เรือหน่อยว่ายน้ำเป็น
ตื้นอยู่อยู่พุ่นพ่อ
ฮะ มาสิตื้นอยู่พุ่น
บ่แห่งลึก
ตื้นแต่อยู่อันตัวผู้มันผู้เขาเคยว่านแฮเนี่ยมันขี้ดินสายลงมาอ้น
โอ้ เจ้าอันนั้นทามันเลิกที่ซั่นนี่
อืมอยู่พุ่นน่ะเลิก
โอ้ต้นนี้
ไม่ก่อนนี่กำลังจะอ้อโพโวหัวโท่มแล้วลั่งเลยนะ
เสือ นี่บ่
อืม ก็เห็นจักนอนเห็นนอน
เสือนี่มันนี่นี่บ่ได้นี่
สองมัน ก็เห็น
นี่ว่ากลัวจังไผก็เลย เดียนเด็ดละ
ร้อยช่องเชื่อจะเป็นหนึ่งไม่ถูก
เสื้อปีเด้ ยินเขา
โอ้ยยืนตรงนั้นละท้ายลง
ซ้าย
มันไปพยายามสักปุ่นมันไป
นี่บ่
มาเลี้ยวพูน น้องบอกเห็นเบ็ด
นี่เด็กตรงนั้น ก็ล่ะ
นั่นดิไปเอาน้อยๆนะ
น้อยไปเอามา มันจะบอกมันทอดไป อ้าวผู้หักยังให้อยู่ได้หมาสั่นบ่
เสียไปนำกันเนี่ย เบิ่งเด้ออย่าดึงแหง ถือมือเด้อน่ะ
มันก็จังรุด ปักอยู่ โอ้
<laughs> ดินแน่นะครับ <laughs> ไปไป ลงน้ำแก้วแล้วเสือฝาก
แกมันจะได้ไง
<laughs> ไอ้ดอ ปีเพิ่นก็ไม่ได้เสื้อผ้านุ่งแล้วบัด
ไม่ เมื่อห้านก็มีอยู่ดิ
ยามเด้อ สิได้มือ
แค่ เพื่อสิได้เมื่อยามมันแข็งแกร่งใส่แก้วหน่อย
มันอยู่กินเนี่ยครับได้
นี่เด็ก มา
มักเมา
อืมเมียบอกว่า
ที่มึงดูเสียจั่ว
เมียบอกว่าให้มัน ดำดำแดงๆมันคือแค่
มันขันน้ำหมกแค่
อืม
เราไปถึงนี่
ว้าจบ
โอ้ย สมบ่
เออ
โอ้ผู้สาวเลี้ยวมาเห็นแล้วบัดนี้
เพื่อนเท่า
ใส่แต่สมสนายหัวยานนี่ <laughs>
ผู้บ่าวเขาเลย นั่งมันอยู่ในเด็ก
ใช่
อยู่ข้างหลัง
บ่
ช่วงที่เขาก็ไปมันก็ช้าๆอยู่
ฮะ
อะไรนะช้าๆอยู่วะ
ซาเหรอ
นี่ปูนายเห็นแถวนี่
ตลกแค่อยู่
บ่
ตรงมุมแม่ก็ส่งแบบคือ
ฮ้อนไหมตอนนั้นก็ขึ้นไปสมบัติน่ะ อันแล้วที่พาเข้า
เออ
อยากเรียนมา
ไม่ได้
โอ้ยได้ว่ะตัดยามเข้า
เสือลงเสือลงนี่บ่ เลิกมาทางพุ่นบ่เลย แห้งลงไม่ได้แล้วแห้ง
ตื่นเต้นแล้วนี่
นี่ตื่นแต่นี่นี่ละแห้ง
ทำได้ อุ้ยอุ้ยกระปู กระนั่นนั่นนั่น
สือ
นั่น
ยามันแล้วก็ปู
อันนี้มัน มันมาแต่ถือว่าเป็นหลัง
นี่มันไปห้องอยู่หั่นตัวนั้นน่ะตะกี้มันเห็นน่ะมันห้องหั่น มาได้เสือแล้วมันมาได้เงากอไผ่อยู่บ่
นอกบอกไฟนั่นเด็กตัวนั้น
จับเนี่ย
โอ้ขี้ตุ่มเลย
อีดู ใต้ดู
อยู่หั่นนะพ่อนะอยู่หั่น
อืม โอ้เลือกไปนะมัน
โอ้ยหากกันอยู่หาดสายนี่ท่า
นี่น้อยไอ้ที่ถอดเกือบออก โอ้ลมเตะหาดสายมันก็ได้
ที่มีลงมาว่างนี่ตัวนี้
ลงมานี่ลงมานี่
สายชูเด้อเหรอ
เออดูด
โอ้
มาพี่มาพี่มาพี่ อ่า ยืนอย่าจ้องจ้อง ถึกได้ป่ะนี่ เอายืนท่าป่ะนี่ยังอย่าจ้องโทรศัพท์สิหลุด
จัก
มา ปีระเบิดนี่เสื้อก็ได้
อือเปียกโลด เย็น
บ่อันนั้นมันก็ปิวบ่ห้องตัวนั่นตัวทางหลังอยู่พ่อน่ะ มากลับมามันมีเห็นซ้ำอันนี้ ผู้ข้างปลาพื้ผู้
อืม
ฮะ ถือซ้ำบ่ น้ำตก เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ็ดนะศูนย์สิ
เบิ่งเลย พ่อไปไปเบิ่งใกล้ๆหน่อยงาม
ฮอดยามนั่นเรามาห้อยขี้หาดตายตัวนี้แล้วบาด
อ๋อ โอ้เปลี่ยนเติร์ดวะโอ้โหก็ได้ ตื่นบ่วันนี้มองนี่
ตื่นตัว
เนี่ยประดัด
ใส่
ฮะ
ประดัด
หัดพูดห้ามพูดบ่
เออ
โอ้
น้ำท่วมอยู่
ถือซ้ำ <laughs> ม่วนบ่มึง
อืมอย่างนี้จะข้างก่อนนะ
<laughs>
น้ำปัดเอ๊ะ
เบิ่งเลยบ่
ฮะ
เอ้ยปู ว้า
เอ๊ะมีไหลอยู่ แล้ว
มาท่านี้มีถือซ้ำบ่
อีปู
แข็ง
ยิ้มนะ
แข็งอยู่ท่านนี่
มันบ่
อันนี้แข็งอยู่
อีดินหยังคือแข็งสมอง
นี่มาค้อนเว้ยเนาะ
โอ้ย
ตอนนี้เอ๊ะอะไรอ่ะ
มันกำลังสีคำเบิ่งปู
นี่มีถือซ้ำมาแถวนี้ นี่คือทางพุ่นเว้ย
เหลือลักเดียว
คืออยู่พุ่น
เหลือลักเดียว
ยาวลงไปพุ่นก็มีนี่วะ
ฮะ
มีเปลี่ยนทำบ่
เป็น
นี่
ง่าย
อีกว่ายน้ำเลย
ยามมันเรื่อง มันมันร้อนว่ะ น้อยอย่ามา คือลักกันเบ็ดเด้อย่านเบ็ดก็ฮะ
เยอะ
เสือ
บ่ได้ โอ้
เอ้าดิถืออยู่นี่ดิ
ได้บอกว่าบ่ได้ปะ มื้อนี้น้อยเว้าผิด
ปลาหลด
ปลารดอุ้ย
เคยเห็นว่ามึงปลาหลด
เคย
อย่าไปเอ็ดไหมปูอย่าดึง มันเปลี่ยนอยู่มันน่ะ
บ่ตายแล้วตัวนี้
โอ้จะตาย
เป็นกระเดล
ไปอีกใส่อีกใส่อีก
เหนียวขี้เดือนติ กินดีนี่ปะ
อุ้ยพอนั่งบ่นะ
อืม
ข้าหน่อยนั่งเนอะมันซ้ำนิดหน่อย
นั่นดิมองในเทคตัวหน่อย
เสือ
นั่นขี้ดินสายนะน้ำไหลลวดลวดเลย
อืม
แต่ว่าลมได้บ่
<laughs> ตื่นอยู่แต่ว่าลม
ต้องขั้นลมนี่ต้องพึ่งพ่อ อีปูไปใส่
จำเบ็ด
อ่ะลังอยู่นี่ไปเสือ
อ๋อจักแล้ว
บ่ นั่นดิ
ฮะ
นั่นดิ
นี่ลังอยู่นี่
บ่
เห็นเด้
หู
อ้าวนั่นมันไปนำกันนะ
จาก
บ่เห็นดิ
เห็นมันก็ต้องข้างกันมันนั่นเนาะ
เออ
นี่มันเสียบนะนี่
บ่
เสียบนะนี่
เห็นเด้
ว้าย เราไปเจอน้องบ้านเนาะ
กูสิไล่ลงพูดตัว
เพราะว่ามันอันน้อยบ่คืออันใหญ่
อืม
อันใหญ่นะมันสิโอ้ได้
ใส่มันดีปรากฏหน่อย ฮะ พอมา จับดีๆเด้อมึง โอ้ยหญ้าตัวนี้ โอ้ยแต่หญ้าหลาย
มองจะฟังนั้นเนี่ย
<laughs>
โทรศัพท์กันน้ำได้นะแม่เนาะ วู้ใส่เดือน ขี้กระเดือน
ปลากระแยงมันปรากฏแอดแอด
กดน้อย ปลากระแยงได้แล้ว ปลากระแยงข้างหลายเนาะ
ปลานั่นเป็น
นะ
<laughs> มาจ้อถ้าตกสิทธิ์ปรากฏวะ
โอ้
<laughs> ยังโทษที่พวกมือนี่
จังว่าปลาน้อยๆเหลือจึงจะเสียดนี่แหละ
คือไก่นี่เคยได้วะ
อืมจำได้เด้
มึงเบิ่งโอ้ยส่งสนัยสรุปแล้วนี่
โอ้ยเบ็ดลังหนึ่งไปเสือ
เดี๋ยว
พ่อก็ท่าเห็ดถืออีปูเนี่ยแม่เนาะ
เตอร์แล้วคือ ค่อยว่าลัง
หืม
นี่ผู้ไปน่ะลังนั่นผู้อยู่หันน่ะมันไปซื้อแล้ว
ไป
เนี่ยนะ
อืม
ไอ้เบิ้ง
พอกลับมาคราวเดียวนี่มีเห็นนะอยู่ อยู่หันน่ะเมื่อกี้มันห้องกันอยู่หันต้องยองต้องยองอยู่ห้องดิ
อู้ได้
ปลาเปลือนี่
เอา
ปลาหาวหน่อย
เฮา
เอาลังน้ำ
หาวล้างน้ำบ่
ปลาฮาวปลาเฮว ปลาแดง ปลาแดงได้อยู่บ่มีอยู่บ่
มันสิมี
<laughs> กระทาสีให้มันแดงก็เอิ้นว่าปลาแดง
ปลาหาว
ปลาหาว
มันจะนอนมันจึงหาว
บ่ได้หาว
<laughs> ยังซั่น
ฮ่า อะโตตี หน่อยเอาตีนควักเลยพอ
เอียดเอียดโอ้ย โทรศัพท์สิหลุดนี่น่ะ
ไปเฮา
เราตกยุคนี้เลยคนพัง <laughs> คนพังคนพัง
หุ่นบ่ เอ้าถ่ายนี่ล่ะซั่นเฮา
เออใช่ฮั่นแล้ว
ไอ้มึงดูถืออยู่ตัวนี้ อันดี
ถูก
ปลายังหน่อย
แต่เข่ง
ปลาเข็ง
บ่เค็งบ่วะนี่
ห่วย
นี่บ่สู่ป่าตัวนี้
ปลาขาวปลาโลดปลาเข็ง
ได้หมดเนี่ย
โอ้ มันจะซื้ออยู่ตัวนี้
พอได้หมกอยู่เสือ
ไข่ก่อน หาอันจอด เหยื่อเมียนอยู่ซั่นน่ะ
อ่า แม่นละ
ไปซื้อห้วยนั่นก็มันสิได้การอยู่จักซั่นเนาะ
เขาจะแวะถือหอปลา
อืม โอ้ โอ้เป็นตาย้านมันเคยไป
กับมอน กับมอน ลาปลา เสือเป็นลัก
ใหญ่ใหญ่นี้
บ่
ของหมอก เป็นลัก
โอ้ปูใส่ใส่เบ็ดลายลักแทนเนาะ
มึงอย่ามาสูนมือ
มันมาเลยเด้อันนี้มาลุกลงเด้
อ้าย
เอ้ย
<laughs> หนักวะ
บ่ ลอยน้ำ
ถ้าพูดเดินสิบ ค่อยๆมันไปช่วยแถว หายพอง
อืมคือกันบ่
อืม
ลักมาซ้ำกันบ่นี่
อืม
นี่กับซุมนี่
เออ สำคัญ
โอ้แต่ว่าเลิกกันบ่มองนี่นี่แต่ว่าเกิดเป็นจำ
เออ <laughs> มันลึก
หาอยู่นี่เฮา
ตายอยู่นี่แหล้วเฮาก็ได้
อุ๊ย น่ายืนได้อยู่ด้วยเหรอ
เออก็ยืนให้เนาะ
<laughs> เอิ้งค่ะเพียงคอหน่อย
ถือซ้ำบัดนี้
ถือวะ
อย่าตีงมือหลายห้อยมันสิหลุดโทรศัพท์ ได้เล่นน้ำพร้อม
เนาะ เล่นหน้าพร้อมจะเบิ่งปลาพร้อม
อืมนี่ถือก็ได้หันกันได้โอ้ปลาหาวอีแล้วบ่น่ะ
อู้
ขาว
<laughs>
น้ำน้ำน้ำ
ปลาหาวลังน้ำติ มึงอย่ามาสูนมือหลาย
อ๋อยามนั้นเสือ ก็ใหญ่กว่านี้ได้บาท
บ่
เหลือลักเดียวที่ยังบ่ได้เบิ่ง
ปลาอันนั้น
นี่พ่อน้อยถ่ายอยู่ฟังอุ๊ยจับนิดหน่อยนึง
ปลารส ปลาบู ปลาดุก
ปลาดุกก็กินบ่
โอ้ยปลาดุกกินดีเว้ย
โอ้
มันน้อย
หาเบิ่งตัวนั้นมันสิได้บ่
เดี๋ยวหลักสุดท้าย
ซื้อซ้ำนั่งนี่
ชื่อสมบัว
เนี่ย
นี่
ไป มึน
อู้
ไป เงินเฮา
บ่ขึ้น เล่นซะก่อน
เอา
<laughs>
อันนี้มันเอียงกันนี่ เออ ไม่สามารถเฟดวะ
พ่อขอจุดนี่ล่ะ ปูไอ้จังไหนมันจังบ่
มันจะขี้ไปเนาะ ก็ขี้กลางหั่นแหละจะขี้บ่มึง
อยาก
ฮะ
ไปห้อยหนูหูหนู
ไหน
เออ
หนูหูกระปู หนูบ่
อืมจังไหน
นี่แต่หูหนูบ่หนู
อืม
อืม
ปลาก็ได้ ลูกมัน
ปานนั้นเพิ่นว่าเนี่ยมันตกปรากฏบ่ แล้วมันก็ตอนนี้โป๊กนี่ก้อยนี่มันยังใหญ่อยู่
นี่ก้อยอีหน่อยนะ
เด็กเด็กก็
มันสิกินเบ็ด ปิ้งกินบ่แม่
อืม ท่อบ่เปิดเลยเตอร์ให้มันหยุบลงท่อท่ออัน
พอ
มันกินนะ
ไม่ถอได้ยังไงถอน้ำนะ
ย่างนะย่างได้อยู่แต่ว่าขี่รถไปขี่ไม่ได้จักรยานนั้นจูงขึ้นได้อยู่ขี่จักรยานไป
ยายบาไปวัดบ่
อืม
ค่อยแล้วโอ้ เทงกันอีพ่อแม่นน้ำรวดเตอร์เทงบ่ <laughs> ป่านนี้นั่นไล่ปานนี้ดอก
ว่ามันกวาดอันฮ้อนไม่อันดูก็ไม่อันนั้นลงไปไว้เงาไม่มะม่วงคน
ลงมาปุ๊บมันจะ
เออ
ได้พากัน
เอาไป
พากันกลุ่มไงขึ้นมากับแม่มึงได้เนี่ยมันหวานเมื่อคืนนี่
ที่เสือแต่ห้อยดูเลย
นั่นดิน้อยไม่ยางฮอนดูน่ะ
มันดูพวกกองอยู่นี่แหละมันกวาดไปไว้พุ่นก็แม่งมันอันนี้ยังไง
อ๋อ
ห้องมัน มันมาน้ำห้องตัวนี้นี่มันไปทั่งฮะ
เอามันโค้งอยู่หุ่นบ่เลยนี่
มันมามันลึกมาเบิดได้นะมีเห็นกระแถได้
เอามันฮอน
โอ้
แถนะมันสิได้
มันเอาฮอนเฮ็ดไปเมื่อเห็นฮอนเฮ็ดได้หน่อยนั่นฮอนเฮาน่ะ
เอา
ตาขุด หม้อเฮแต่กระโปงวิทยุจักมันไปเสือเบิดเพิ่นน่ะ
เฮ้เบิดบ่ วิทยุในเพิ่นนั่นเด้
เออวิทยุพร้อมวิทยุน้อยเพิ่นตัวไปแล้ว
บ่ก็เดี๋ยว ฮะแต่เก่าวิทยุแล้วแต่วิทยุใหญ่นั่น
ว่าวิทยุน้อยแล้วแล้วจังอันนี้
โอ้
เอาหม้อเฮ็ดแต่กระโปงเอาไปบ่
อันเองน้ำเพิ่นว่า
เป็นเป็น
จักไปเสือว่าซั่น
โอ้ยมึงแต่มันเนี่ยก็เรื่องเหืออยู่
เดี๋ยวไปตลาด เห็นมาขุดเป็นเป็นตะกี้เลี้ยวไป ที่ว่าหกหกโนตารางเพลงเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนหันฟังห้วย <laughs> ก็ลั่น
<laughs> โอ้ย
หกหก
มัน
ห้วยจะเสือหกแปนเบิด
มันทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยว่ะ
เออล่างล่างห้วย บ้าวันนี้แล้วกูสิได้หาตีเวียดประคอยอย่าเลี้ยง <laughs> สบายวะ
ตะกี้อันหาใหม่กับปุก
เออ
ใหม่กับไป
ตะกี้จักเพลอต้นไม้หกก็คืออีขี้โว้ มาบ้านนี้นึกกูห่วย
บ้านนี้เขาผู้จะหลอกห้วยสบายแล้วบ้าน
เอ้านี่รออีโยเลยนี่
เขาจะหลอกห้วยให้เขาว่าเขาได้ ผู้ใหญ่สิทธิ์ให้เขาเหรอเขาจะหลอกขึ้นหมามา
หลอกไปเสีย
หลอกห้วยตัวนั้นแต่ขาต่อตัวนี้ว่าเรื่องขึ้นมาได้พุ่นแล้ว
มันพอเลาะเบิดนั้นแล้วค่อยว่ามันนั้น
อืม
มันไปไม่
มันอ้วน
แม่นอยู่
ได้นะไปไม่ได้ล่ะ
มันหกมันหาบเลย
ยาก
เขาเขาหล่อแล้วอยู่พี่ว่าหล่อแล้วไปหอดพุ่นนะหอดสะพานแล้วเขาต่อแต่
แล้วเขาก็สิต่อไปพุ่นแล้ว
อืม
เขาก็ติดต่อสมปูนอันเก่าอันเพอพุ่น
มันมีเราแหละ มันงบมันกัก
อ๋อปิ้งปลากด
โอ้ย
จำกัด
ของแต่ละปีไปฮอดหม้องนั้นหม้องนั้น
ปิ้งไปนั้น ปลากดปลาอัน
เป็นลักกิโลหนึ่งเขาว่าได้งบมาลักกิโลหนึ่ง
รถ นักกิโลหนึ่งหนึ่ง
ลักกิโลหนึ่งมันกับ
อืม
ยาวอยู่ได้เนาะเนาะโอ้ย
แต่ว่าห้วยมันโค้งเนี่ยบ้าน
อืม
ไปเลาะห้อยลงไปพูดแล้วมันได้มองหาเห็ด
แล้วไปลงให้พอบอลเห็นโอ
แดงกิน้แล้ว
ปิ้งปลารสมื้อนั้นเพิ่นว่าปิ้งปลารสใหญ่ที่ตำหุงนี่เนาะเพิ่นว่า
<laughs>
สิวางแถวพุ่นแถวพุ่นไปละเลาะนาหอยวัดนาปูดอน
เสื้อเบ็ดนี่บ่หรือเสื้อหมอง
เสื้อหมองหมองสามเส้น
เอ้า มันก็ได้ปลาลุดปลาเล็ด
น้ำมันจักมันมาจังเลยแล้ว
โอ้ หลายเด้
ตอนยาไปจำศีลใน
มันตกวันตีสามหนึ่งกับว่าน้ำแกง มันสมาเมื่อปีแน่
โอ้ปิ้งปลากับตำหู
<laughs> ปิ้งปลารสกับตำบักหุ่งว่ะ
<laughs>
อยู่หน้าบ้านนั้นโทกมันมาหอดป้ามันพุ่นแล้ว
ปูเขาปูที่เราปูมาบีมันหอน